สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการ Hern Fah ท้าเที่ยวกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ ในวันนี้สองพิธีกรคู่หูของเราก็ยังคงอยู่บนเที่ยวบินพิเศษของกัปตันซอนนี่ เพื่อเตรียมพาทุกท่านไปตะลุยไชน่าทาวน์เมืองกรุง หรือย่านเยาวราชกันนะครับ ย่านเยาวราชนั้นถือว่าเป็นย่านเก่าแก่ของคนไทยเชื้อสายจีน ที่นี่ถือเป็นแหล่งทองคำที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยเลยก็ว่าได้ และนอกจากทองคำแล้ว ที่เยาวราชยังขึ้นชื่อเรื่องของร้านดัง อาหารอร่อยอีกด้วย ว่าแต่สองพิธีกรของเราจะพาทุกท่านไปที่ไหนกันบ้าง อย่าลืมติดตามชมกันได้ในช่วง Hern Fah วาไรตี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเช่นเคยครับ เราไปติดตามเรื่องราวดีๆ จากผู้เชี่ยวชาญด้านการบิน ในช่วง Hern Fah ท้าบินกับ Royal Skyway โดยคุณไบรอันบิชอปกันก่อนดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ผมไบรอันบิชอปนะครับ พบกับผมในช่วง Hern Fah ท้าบินกับ Royal Skyways นะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ข้างๆกับครูสอนคนหนึ่งนะครับ สวัสดีครับคุณมนัสนะครับ
สวัสดีครับ ผมมนัสเฉลิมไกรวุฒิครับ เป็นกรรมการผู้จัดการของ Royal Skyway อย่างที่คุณไบรอันแนะนำว่าก็เป็นครูสอนคนหนึ่ง แต่จะไม่ได้หมายความว่าผมเป็นครูการบินเองนะครับ ผมเป็นเจ้าของโรงเรียนการบินที่มีครูที่จะสอนให้กับคนที่อยากจะเป็นนักบิน
ครับครับ
นะครับ
ก็อาจจะมีหลายๆคนนะที่เคยคิดอยู่ว่าเฮ้ย เราเป็นนักบินได้หรือเปล่านะฮะถ้าอยากจะเป็นนักบินนะ
อืม
หรือว่าเป็นเจ้าของเครื่องบินนะ
ครับ
ต้องทำอะไรบ้างครับ
การเป็นนักบินจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้จำกัดอายุและเพศ แต่ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการเป็นนักบินว่าคุณจะเป็นนักบินส่วนบุคคล หรือคุณจะเป็นนักบินพาณิชย์ นะครับ
อืม
นักบินพาณิชย์ก็ต้องแน่นอนฮะว่าคุณจะไปประกอบอาชีพเนี่ยก็ไม่ควรจะอายุมากจนเกินไปนัก
อืม
ถ้า50กว่าแล้วยังจะอยากจะเป็นนักบิน airline นี่ก็คงจะยาก ส่วนการจะเป็นเจ้าของเครื่องบินเนี่ยทุกคนสามารถเป็นเจ้าของเครื่องบินได้นะครับโดยเฉพาะเครื่องบินเล็กซึ่งมีมูลค่าเนี่ยอาจจะเทียบเท่ากับรถยนต์ซุปเปอร์คาร์สักคันหนึ่งหรืออาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำไปนะครับในการเป็นเจ้าของเนี่ยก็จะต้องมีการตรวจสอบประวัติต้องมีการขออนุญาต
ครับ ครับ
นะฮะแต่ไม่ได้หมายความว่ายุ่งยากซะจนเป็นไปไม่ได้ จริงๆแล้วเราในฐานะที่เป็น dealer ด้วยเนี่ยหรือเป็นผู้ขายเนี่ย เราก็จะช่วยอำนวยความสะดวกเรื่องนี้ นะฮะจะช่วยดำเนินการเรื่องการขออนุญาตการจดทะเบียนต่างๆครับ
ครับใบอนุญาต เหมือนเป็นใบขับขี่ใช่ไหมครับก็ต้องใช้เวลานานแค่ไหนครับ
ฮะ ถ้าเป็นนักบินส่วนบุคคลเนี่ยนะฮะก็เหมือนใบขับขี่เนี่ยนะครับก็ใช้เวลา4เดือน
เฮ้ย4 เดือนเองเหรอ
โดยประมาณนะ4เดือน ครับก็คือเราจะเรียนภาคทฤษฎีเนี่ยประมาณสัก88ชั่วโมง
ก็เร็วเร็วกว่าที่คิดนะครับ ครับ
แล้วก็บินภาคอากาศ40ชั่วโมง
อ่าฮะ
แต่ภาคอากาศ40ชั่วโมงนั่นคือขั้นต่ำ ก็บางคนอาจจะบินไป40 50หรือ60ก็แล้วแต่แต่หลังจากบินได้แล้วไปสอบข้อเขียนผ่านของทางกรมการบินพาณิชย์เนี่ย
ครับ
ก็สอบก็ได้ใบอนุญาตได้
อันนี้เป็นเครื่องบินอะไรครับ
อันนี้เป็นของทางโรงงาน Cirrus ของอเมริกาเป็นโมเดล
อืม
SR 22นะครับ ก็เป็นโมเดลที่ถือว่า top หน่อยสำหรับเครื่องบินเล็กนะครับ
ครับ
เพราะว่าตัวเครื่องบินเองเนี่ยมีร่มชูชีพเพื่อเวลากรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน เครื่องยนต์เองก็มี power ค่อนข้างมากนะครับความเร็วนี่ถือว่าเร็วมาก
ครับ
200 กว่าน็อต
ร่มชูชีพนี่คือ
ร่มชูชีพสำหรับเครื่องบินทั้งลำ
สำหรับคนข้างใน ทั้งลำเลยเหรอครับ
ทั้งลำทั้งลำฮะ
ทำให้มันปลอดภัยใช่ไหมครับ
คือน่าจะเป็นเครื่องบินแบบเดียวที่ ได้ Type Certificate มาพร้อมกับตัว parachute ที่มันโฮเครื่องบินทั้งลำ
ครับ
กรณีเหตุฉุกเฉินว่านักบินเกิดเจ็บป่วยหรือ heart attack อยู่บนเครื่องเนี่ย
ครับ
ภรรยาอาจจะเป็นคนดึงร่มก็ได้ โดยที่ไม่มี knowledge หรือทางด้าน
โอ้
เครื่องบิน
ภรรยาดึงได้เหรอครับ
ภรรยาก็ดึงได้
และถ้าเกิดว่าเขาแค่โมโหอะ
แค่หมูดึงเล่นก็หลายตังค์ครับ
อยากกลับบ้านเลย
<laughs> แค่หมูดึงเล่นก็ต้อง fix อีก fix อีกก็ประมาณซ่อมก็ประมาณสักหมื่นกว่าเหรียญน่ะ20,000เหรียญเกือบโดยประมาณ
โอ้
เครื่องบิน landing แล้วเก็บเข้าที่แล้วก็ต้องมีตัวล็อกเพื่อให้ safety นะครับ
ครับ
เพราะหลักการของการทำงานของ parachute เนี่ยมันคือ rocket ดีๆนี่เอง
ครับ
นั้นไม่ใช่ว่าเครื่องบินจอดอยู่แล้วใครไปดึงเล่นแล้วมีคนอยู่ในระยะเนี่ย หรืออยู่ในโรงจอดก็ตามเนี่ย มันก็คงจะทำลาย
อ๋อ
ทุกสิ่งทุกอย่างไปพอสมควรมันคือ rocket เลยนะฮะ
มันจะพุ่งออกมาอ่าครับครับ
มันจะเป็น rocket ที่พุ่งออกไป
นึกออกแล้วครับผมจะคิดกับตัวเองตลอดเวลาว่า เฮ้ยเราจะ ขึ้นเครื่อง
ครับ
กลัวอันตราย
อืม
แต่เคยได้ยินว่าจริงๆแล้วขับรถ อันตรายกว่าถ้าดูจากสถิติใช่ไหมครับ
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อจำนวนเที่ยวทั้งหมด นะครับ จริงๆแล้วอุบัติเหตุรถยนต์ก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่านะครับสำหรับเครื่องบินเนี่ย
ครับ
เพียงแต่ว่าเครื่องบินเมื่อเกิดเหตุครั้งหนึ่งเนี่ย มันอาจจะมีความสูญเสียต่อทรัพย์สินและชีวิต
อืม ครับ
มันก็เลยเป็นข่าว แต่ถ้าเทียบกับจำนวน flight ที่มีแต่ละวันเนี่ยผมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันน้อยกว่านะครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วบนพื้นฐานเนี่ยสิ่งที่เราสอนกันในการเป็นนักบินเนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ safety อยู่แล้ว
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเรื่องของสภาพอากาศ emergency นะครับในเวลาที่เราเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยจะต้องทำยังไง นั่นคือสิ่งที่เราสอนการเกิดอุบัติเหตุของเครื่องบินแล้วรอดเนี่ยมันไม่เหมือนกับรถยนต์ รถยนต์อาจจะเกิดอาจจะโชคดี
ครับ
ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
แต่เครื่องบินมันอาจจะไม่โชคดีตลอดเสมอไป
เออนี่คือปัญหากับรถยนต์ใช่ไหมครับเพราะว่าคนมักจะมองข้ามตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นนักบินนะมองข้ามไม่ได้เพราะว่ารถชนนะไม่เป็นไรเครื่องบินชนไม่ให้อภัยใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ มันมีทั้งเรื่องวินัยก็มีอย่างเช่นนักบินก็จะมีระเบียบว่าก่อนจะขึ้นบินกี่ชั่วโมงไม่ควรจะดื่มแอลกอฮอล์ไอ้เรื่องเล็กๆเหล่านี้ซึ่งการขับรถเราอาจจะไม่ได้
ครับครับ
strict มากใช่ไหมฮะก็เยอะแยะไปที่เมาแล้วขับ
ครับ
นะครับโทษก็อาจจะไม่ได้รุนแรงมากนะแต่โทษของการเมาแล้วขับเครื่องบินนี่อาจจะไม่ได้รอดกลับมา
ครับ ถูกต้องครับเออ
นะครับใน maintenance ของเครื่องบินระบุไว้ว่า พอชั่วโมงที่เท่านี้ต้องเปลี่ยน
อืมฮึ
เราก็ต้องเปลี่ยนอะไร นะครับเราคงไม่ใช่เหมือนกับรถว่า เดี๋ยวขับไปอีกสักหน่อยก่อนเดี๋ยวรอว่างก่อนอีกขับไปอีกสัก5,000 กิโลแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนก็ได้
ครับ
นะครับอันนี้ไม่ได้คือถ้าเราบอกว่า50ชั่วโมงต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ต้องเปลี่ยน basic ของการเรียนเป็นนักบินมันจะสอนให้คุณรู้ว่าการตัดสินใจในระยะเวลาสั้น เพื่อให้เกิดความปลอดภัย
สำคัญมากใช่ไหมครับ
สำคัญนะฮะ
ทำไมถึง เข้ามาในธุรกิจแบบนี้
ที่บ้านก็ทำธุรกิจทางด้านนี้มาก่อนเราก็รักในส่วนของการบินด้วย
ครับ
นะครับก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ มันก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก นะครับ
ต้องขอบคุณคุณมนัสนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลเยอะแยะเลยนะครับมีอะไรจะฝากบอกท่านผู้ชมนะครับ
ก็ ถ้าใครสนใจเรื่องเกี่ยวกับการบินเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของเครื่องบินจะเรียนขับเครื่องบินนะครับหรือจะใช้บริการทางด้านเครื่องบินเนี่ยนะครับก็สามารถติดต่อทางเราได้ที่ Royal Skyway นะครับติดต่อผ่านทางเว็บไซต์นะครับ www.royalskyway.co.th หรือ ติดต่อผ่านทาง Marketing ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับช่วงหน้านะครับพบกับคุณจอยกับ Handsome Car นะครับคอยติดตามดูว่าเขาจะพาเราที่ไหนไปบ้างนะครับสำหรับผมนะครับขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ